I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับจ้องป๋าปอนนะครับ ทุกคนก็โอเคนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ในจ้องป๋าปอน PG นะครับเนาะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Lucky Neko นะครับนะอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับ ไม่พูดเยอะนะครับ เจ็บคอนะครับนะอ่ะไปดูกันเลย ก็วันนี้นะครับผมก็บาตุนมา 3,000 นะทุกคนนะโอเครู้เรื่องนะครับ ก็จะมาซื้อฟีเจอร์ให้ดูแล้วกันนะครับ ขอแบบไม้เดียวโดดๆไปเลยอ่ะโอเคนะครับอ่ะจัดไปนะครับ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ750 <laughs> ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรดูของค่าย PG ก็คอมเมนต์กันมาได้นะฮะ เจาะปลื้มปลื้มเจาะปลื้มปลื้มเอาก็ไป โอ้โหเกม Lucky Neko นี่ผมว่าวายมันไม่เป็นใจสักเท่าไหร่นะครับนะก็คือว่าไอตัวที่จะเป็นวายอ่ะมันไม่เป็นนะกรอบสีทองอ่ะนะส่วนมากนะ 95% ไปเลยอ่ะแทบจะไม่เคยมีเลยนะที่มันเสกแล้วเป็นเหมือนกันอ่ะบักปอบมันเอ้ยมาเพื่ออย่างวะเฮ้ยโดนแต่ไม้แรกเลยวะเนี่ยเฮ้ยโดนตั้งแต่ไม้แรกเลยเหรอสวยพี่สวยยาวไปครับอุ้ยซูชิซูชิเอาเต็มกาลาเบลนะครับ มีแมวมาอีกหนึ่งตัวเอาหวานเจี๊ยบไปดิวัยรุ่น เดี๋ยวถ้าไม้นี้ผมไม่ขาดทุนนะไม้หน้าผมจะจัดแบบ เด่นหนักๆไปเลยนะครับอ่ะ4 5 6นะครับอ้าวปลาฉลามขึ้นบก โอเคคลิปนี้ไม่ขอยืดยาวนะหิวข้าวสิไปกินข้าวเนี่ยขอหิวข้าวนี่บักปราบว้ายหวานเจี๊ยบเอาเรื่องเต็มกาลาบิวนะครับผมโอเคนะครับก็ขออนุญาตกดหยุดไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนนะเพื่อเป็นการเสียเวลานะอ่ะหมุนสุดท้ายนะทุกคนไหลไปลูกโอ้โห อ่ะโอเคนะครับก็10หมุนนะครับจบกันไปที่ 1,100 เป๊ะๆเลยนะ จัดเบส30ไปเลยดีกว่ามั้ง อ่ะไปลองดู 2,250 เบส30ชีวิตดีดีนะครับ <laughs> เอาเรื่อง อ่ะมาดูกันเลยนะครับสำหรับ10หมุนนะ สวยงามครับ โอ้โห เกินไปเว้ยนะก็ความมีอย่างว่า อ่ะโอเค เฮ้ยเกือบสวยไปแล้วไหมล่ะ นี่เป็นไงเป็นไง เอาเรื่องนะครับ อ่ะโอเค ร้อนจัดนะครับโอ้โห อากาศร้อนจริงๆขนาดตอนเย็นแล้วเนี่ยวันนี้นะจะมืดอยู่แล้วเนี่ย ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆโดนแล้วโดนแล้ว โอ้โห สองไม้สุดท้ายนะครับ คูณ22โอ้โหบักปอบ เกินไปวะนะ เฮ้ย เอารอดเฉยเลยนะครับใบพัดลงแบบเต็มกาลาบิลทุกคนนะ เอ้ยกดหยุดไปเลยนะครับซูเปอร์เมกา ต้องอย่างซี่แมวกันหยันจริงๆ อ่ะโอเคไป ไม้นี้ผมขอซ้ำหน่อยแล้วกันซ้ำแบบเจ็บๆไปเลยป่ะ 3,750 มา เฮ้ยได้มา scatter ด้วยนะทุกคนนะมาดูมาดูมาดู คนอย่าลืมนะครับสำหรับการที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ขอคนละ1ไลค์แล้วกันนะครับไม่พูดอะไรเยอะแยะนะฮะ เบ้ารัวๆนะครับ <laughs> โอ้ยเกินไปจริงๆเรียบร้อย มาอย่างนี้และไม่น่าไว้ใจ โอ้โหดูเป็นดิ โอ้ยเกินไปว่ะนะคูณ18นะครับเหลืออีก4หมุนจะทันไหมเนาะเรียบร้อยนะครับ ขอเป็นเคมา โอ้โหดูดิบอกแล้วมันไม่เป็นเลยอะ วายไม่เป็นใจอะ น้ำตาจะไหล อ่ะซูชิมาดิ มันต้องอย่างซี่ดิว่าบอกปอบมึงเอ้ยเนี่ยหน่อยเอมาลูกเอ โอ้ยเหนื่อยจริงๆสองหมุน สวยงามสวยงามครับ โอ้โห ถ้าเป็นซูชิมาช่องหนึ่งนี่จะเกี่ยววันนี้เลยนะทุกคน อ่ะหมุนสุดท้ายมา สวยๆหน่อย โอ้ my god มันไม่ใช่แนวของชายนะครับอ่ะไปขอ bet ขอไป bet 60แล้วกัน หรือจะไป bet 70ได้หรือเปล่าไม่รู้นะ 4,500เอ้ย bet 70น่าจะไปได้นะทุกคนนะ ผมต้องการแบบเต็มๆกว่านี้อ่ะมันสุดกว่านี้อ่ะ5,000ไป ได้มา scatter อีกแล้วนะทุกคนนะอ่ะมารู้กันนะครับรู้เรื่อง โอ้โห เอาเรื่อง โอ้โหเรียบร้อย ไม้นี้น่าจะว่าวแล้วแหละ โอเค โอ้โหดู โดนจนได้ เออ โอ้โห เกินไปวะนะเกือบคิดนะครับใจหายไปแล้วนี่เป็นไงคุณเจมา โอ้โหเป็นไงบอกเลยว่ามันไม่เป็นใจนะครับวายนะ สวย แตกสักทีปอบมันเลย อ่ะกดหยุดไปเลยนะครับ อ่ะสองหมุนขอเน้นๆหน่อย นี่สวยดิ ฮีหวานเจี๊ยบ เต็มกาลาบิล สุดจนได้เนี่ยทุกคนนะโอ้โหเกือบขิดไปแล้วเหมือนกัน อ่ะหมุนสุดท้ายนะครับมาขอสีสวยเตก 2-3 หมื่นไปเลย เต็มกาลาบิล นี่เป็นไง เอ้ยตามสั่งเป็นไงตามสั่งปรับเข้าไปดิ โอเครู้เรื่องนะทุกคนนะก็โอ้โหกดหยุดไปเลยนะครับ 1,974 คูณ30นะทั้งหมดโอ้โหหวานเจี๊ยบ ก็12หมุนนะครับก็จบกันมาที่ 15,600 นะครับ24ด้วย โอ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับก็ 3,000 บวกมา 17,000 นะครับเนาะก็ไม่ไปต่อแน่นอนนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับเนาะก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าแล้วทุกคนบ๊ายบายครับผมมาจุกลูหวานเจี๊ยบ